ต่อจากตอนที่แล้ว ตันปาแกหมายความว่าอย่างไงกัน หมายความว่าอย่างไงงั้นเหรอ แกใช้สื่อเสียงของพระมาบังหน้ายังไงล่ะ เพื่อขโมยวิญญาณของผู้ศรัทธามาเพาะเลี้ยงตบะของตัวเองยังไง สิบปีกว่านี้นะ มีผู้เสียชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วน คิดว่าฉันไม่เคยรู้ความจริงเลยหรือไงกันเนี่ย ฮ่าฮ่าอย่าอย่ามาใส่ร้ายกันนะไอ้ impostor แน่จริงแกเองก็เอาหลักฐานมาสิไหนหลักฐาน เฮ้ย ใช่ ฉันเป็นพยานได้ ฉันยืนยันจากคำพูดของปรมาจารย์ตันปา ทุกคำพูดนั้นเป็นความจริง นี่คือมุกพุทธะที่ลาปูจางจงสร้างขึ้น ทุกคนคงรู้จักมันใช่หรือเปล่า หมูอี้ นี่แกกำลังจะทำอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ลาปูจางจง แม่ของฉันตายก็เพราะแกยังไงล่ะ ฉันแฝงมาที่นี่นับกว่าสิบปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เฮ้อ เฮ้อ นั่นมันอะไรนะ เอ้ย นั่นมัน เอ้ย ปรมาจารย์ที่พวกเราเคารพกันนักหนาที่แท้ก็เป็นคนแบบนี้เองงั้นเหรอ นี่ นี่ท่านอาจารย์ เอ้ย ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะเว้ย เฮ้ ไหนพวกแกลองบอกฉันหน่อยสิว่าลาปูจางจงคนนี้ควรฆ่าทิ้งหรือเปล่า ควรฆ่า ควรฆ่า ฆ่ามันเลย พวก พวก พวกแก เคือ แก แกกล้าตัดแขนของฉันเหรอ ทำลายพลัง ทำลายชื่อเสียง นี่คือผลกรรมที่ฟ้าดินกำหนดไว้สินะ แกยังคิดที่จะฆ่าฉันอีก แกก็ต้องได้รับผลกรรมเช่นกัน เฮ้ย ใจเย็นก่อน ที่ร่างกายของแก ใจเย็นเอาไว้ก่อน ก่อนที่ร่างกายของแกจะได้รับความทรมานจนทนไม่ไหวแน่นอน ในตอนนี้ฉันไม่ยอมให้แกตายง่ายๆขนาดนี้หรอก เออนั่นมาเสียงอะไรนะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ทำไมน้ำในทะเลสาบถึงกลายเป็นน้ำแข็งไปได้เนี่ย ฮะ ขี่ช้างควบคุมมิติเวลางั้นเหรอ นั่นคือถงเสิน เฮ้เอ๊ะ อะไรคือถงเสินนะ ถงเสินคืออะไร ฝึกฝนห้าปีเรียกได้ว่าเป็นจอมยุทธ หากบำเพ็ญอย่างทุกเข็นหลายสิบปี จนมีวิชาเฉพาะจึงจะสามารถเปิดสำนักของตนเองและกลายเป็นจงสือได้ เบื้องบนจงสือนั้นแบ่งออกเป็นสองทาง ไม่ว่าจะสายเวทหรือสายพลังยุทธก็ตามล้วนแล้วแต่อยากยิ่งมีน้อยคน และไม่มีน้อยคนที่จะหยุดยั้งเพียงแค่เท่านี้ แต่ผู้ที่ได้ไปต่อจะเข้าสู่โลกใบใหม่ ซึ่งเรียกกันว่าขั้นถงเสิน ตำนานกล่าวไว้ว่าถงเสินนั้นสามารถพละกำลังของตัวเองทำลายกองทัพทั้งฝูงได้ ฮ่าฮ่า แกไม่รู้จักกันสินะเนี่ย เออว่างานประชุมศักดิ์สิทธิ์เหลินหัวในครั้งนี้น่ะจะมีสะไพร เห็นหรือยังล่ะ นั่นไงถงเสินไง ทั่วทั้งสีสารมีแค่อาจารย์ของฉันคนเดียวที่จะพอรับมือไหว คิดจะฆ่าฉันงั้นเหรอ งั้นก็มาตายพร้อมกันกับฉันให้หมดเลย มามามา เฮ้อ เออมั่นใจขนาดนั้นเชียวงั้นว่าพวกเราจะต้องพึ่งพาอาจารย์ของแกก็เท่านั้นนะ เฮ้ย หยุด อาจารย์จริงกังนั่นเหรอ ไม่คิดเลยนะว่าอาจารย์จริงกังก็จะมาด้วยนะ เออ ในที่สุดท่านอาจารย์ก็มาสักที ศิษย์ของฉันถึงแม้ว่าจะเคยทำผิด แต่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะมาตัดสินชีวิตของเขา ถ้าเธอฆ่าเขา ฉันก็จะฆ่าเธอ แล้วก็จะจากไป คนที่นี่ก็จะเป็นจะตายฉันเองก็จะไม่เกี่ยวทั้งนั้น ฮะ นี่มาขู่ฉันงั้นเหรอ อ๋อ ใช่แล้วละ แล้วจะทำไม เออเออ คุณลั่วครับ คุณลั่ว สนใจศัตรูตัวใหญ่ก่อนเถอะครับ ชีวิตของคนหมู่มากต้องมาก่อนนะครับ แพะเขาให้ ไม่สน เออเอ้ย เออ เออ หยุดหยุดหยุด ฮ่าฮ่าฮ่า ไอชาติชั่ว ผมได้ทำการเข้าสู่ขั้นถงเสินได้กว่าสิบกว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่บรรลุถึงขั้นที่สองสักที ลองมาทุกวิธีทุกอย่างแล้ว ที่มาคราวนี้ก็ต้องการให้ท่านอาจารย์นั้นชี้แนะสักหน่อย วิชาลับตั้งแต่โบราณ คัดเลือกเด็กกำพร้ามาสักหนึ่งคน ทุ่มเททุ่มใจ และเพาะเลี้ยงเขาให้ดี เมื่อถึงเวลาที่สมควรจงฆ่าเขาทิ้งเสีย ตัดอารมณ์ความรู้สึกให้สิ้นซาก เมื่อถึงตอนนั้นก็จะบังเกิดถึงความสำเร็จ เออ ไอ้เจ้าหนูชื่ออะไร ลาปูจางจงครับผม เออ ลาปูงั้นเหรอ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเธอสินะ อาจารย์จะมอบมุกวิเศษให้เธอหนึ่งเม็ด เมื่อใดที่พบเจอกับอันตรายตั้งจิตให้มัน บีบมันให้แน่นและให้แตก มันจะพาให้พ้นภัยหลายลี้ อ่า ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ ถึงผมจะเป็นแค่เด็กกำพร้าแต่บุญคุณของท่านอาจารย์ที่มอบให้นั้น มันล้วนแล้วมากกว่าพ่อแม่เสียอีก อีกไม่แค่กี่ปีเท่านั้นก็จะฆ่ามันอยู่แล้วตบะของฉันก็กำลังจะเลื่อนไปสู่ถงสนขั้นที่สองเอ้ยวันนี้กลับมาต้องตายด้วยน้ำมือของคนอื่นนี่นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทุ่มเทไปมันเสียเปล่า เอ้ยพวกแกทุกคน ต้องชดใช้ให้กับชีวิตที่เสียไปของลาปูจางจง โอ้ยท่านอาจารย์ใหญ่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเราแต่โปรดแยกแยะด้วยใช่ใช่พวกเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ศัตรูที่มาบุกรุกถึงซีซานเดิมทีฉันควรก็จะออกหน้าแต่โบราณกล่าวไว้ว่า จะรับศึกนอกนั้นภายในต้องสงบเสียก่อน คนผู้นี้ทำลายความสามัคคีของเราเพียงเพื่อชำระแค้นของตนเอง ต้องฆ่าทิ้งเสียก่อนเพื่อไม่ให้รุ่นหลังเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ท่าน อ๋อท่านน่ะเข้าใจผิดแล้วฉันมาที่สีซางเพื่อสอนทางธรรมไม่ได้มีจิตคิดบุกรุกอะไรเลย แต่ในเมื่อภายในมีความวุ่นวายกันเช่นนี้ฉันก็จะรอ เฮ้อและก็จะไม่ยื่นมือเข้าไปขัดขวางอีกด้วย เชิญท่านตามสบายเลยเอ้ยฉันได้ยินมาว่าคนหัวปังนะชอบแต่ขอกันเองนะเออที่แท้ก็เป็นความจริงสินะเนี่ยเออเออใช่แล้วใช่แล้ว ทั้งที่ศัตรูมาคอยท่าแต่แกกับข้าศิษย์รักของฉันเพื่อสร้างความวุ่นวายภายในนับตั้งแต่วันนี้ต่อไปแกคือคนบาปแห่งสีซาน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาชีวิตคนนับหมื่นมาเป็นเบี้ยเพื่อขู่งั้นเหรอ ถ้าฉันเป็นคนบาปแล้วแกน่ะเป็นอะไร คนธรรมดาอย่างแกในสายตาของฉันมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากหมูมดหนูปลาอะไรเลย เฮ้อช่วยไว้ก็ดีปล่อยให้ตายก็ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฉันใครจะกล้ากล่าวอะไร อ่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับแกคิดว่าเล่น The Sims อยู่หรือไงกันเนี่ยเป็นเด็กบาร์บี้เลยนะมึงเนี่ยความปลอดภัยของซีซานมันขึ้นอยู่กับแกกันเหรอเนี่ย ที่ฉันมาที่นี่นะก็ไม่ได้มาฆ่ามันแค่คนเดียวหรอกนะปล่อยให้ลาปูจางจงก็ทำทำชั่วความผิดนี้แกเองก็คงหลีกหนีไม่พ้นแล้วละ ดังนั้นแกก็ต้องตาย อ๋ออะไรกันนะว่าไง พวกแกฟังไว้ให้หมดนะถ้าใครกล้าบุกรุกแผ่นดินหัวปั้งของเราฉันจะไม่ให้แกเหลือแม้แต่ซาก โอ้ยกูอยู่เฉยๆมึงยังมาเถียงกูบังอาจ คือคุณรู้ว่าคุณบาไปแล้วงั้นเหรอเนี่ยเขาก็อยู่ดีๆของเขานะพี่ไปท้าทายเขาทำไมเนี่ยเอ้ยหนีเร็วหนีเร็วถ้ายังไม่อยากตายก็รีบหนีกันเถอะ เฮ้อฉันเพิ่งเคยเห็นเด็กเมื่อวานซืนปากดีขนาดนี้เลยนะเฮ้ยต่อให้เตรียมใจตายไว้แล้วก็เถอะก็ไม่ต้องเห็นรีบร้อนขนาดนี้เลยนี่นะ เฮ้ยเดิมทีฉันเองก็ไม่ได้คิดที่จะก่อความวุ่นวายแต่ในเมื่อเด็กน้อยดูถูกคันขนาดนี้ ตาแก่ก็ทนไม่ไหว ฉันก็จะส่งแกไปนรกอีกคน ตายซะ เอออะไรกันเนี่ยช่วยด้วยรีบหนีแล้วเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยเกลือ เอ้ยรีบต้อนทุกคนอพยพกันแล้วถ้าไม่อยากตายกันหมดแล้วก็เออครับผม เอ้ย น้ำแข็งวิญญาณของฉันมันแข็งยิ่งกว่าทองสำริดอีกแต่ไอเด็กนี่กลับทำให้มันแตกด้วยหมัดเปล่าๆมึงเป็นวันพันแม่หรือไงกัน อุ้ยทางนี้ก็เตรียมไว้แล้ว ควันเพลิง บัววิญญาณ เฮ้ควันดำๆนี่ทำให้พลังของฉันสลายไปได้งั้นเหรอน่าสนใจดีแฮะ เฮ้อควันวิญญาณของฉันสามารถกัดกินพลังได้ทุกอย่างที่เข้าใกล้ เฮ้ยหากแกไม่สามารถหลบได้ตั้งแต่แรกงั้นแกเองก็รอกลายเป็นปุ๋ยได้เลยเดี๋ยวกูเอาไปโรยที่ต้นมะพร้าวเอง ฮะ เฮ้ยระวังข้างหลัง คู เออนั่นมัน นายเองก็เป็นทงสนเหมือนกันงั้นเหรอ ไม่เพียงไม่พ่ายแต่ยังยืนอยู่เหนือลมอีกงั้นเหรอเนี่ย ลั่วเฉินคนนี้อยู่ระดับไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยแปลกจังนะก่อนเวลาที่จะลงมือฉันสัมผัสไม่ถึงถึงดวงจิตวิญญาณของเขาเลยสักนิด เขาระเบิดพลังที่รุนแรงขนาดนั้นออกมาได้ โดยร่างกายไม่ได้รับความเสียหายหรือผลกระทบอะไรเลยได้ยังไงกัน ผู้คนนี้เก็บซ่อนพลังตัวตนตัวเองมายาวนานงั้นเหรอหรือว่าจะฝึกวิชาซ่อนเร้นมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออเออไม่ใช่เมื่อกี้ฉันลองตรวจสอบเขาแล้วกระดูกของมันไม่ใช่แน่นอน ไอ้เจ้าเด็กนี่นะอายุมากเกินก็ไม่เกินยี่สิบ เออปรมาจารย์อย่ามาล้อเล่นเลยนะแม้ว่าฉันจะบำเพ็ญมาใกล้จะร้อยปีเข้าให้แล้วแต่ถ้าบอกว่าดาวดวงนี้หมุนย้อนกลับแล้วก็ฉันเองก็ยังพอทนได้แต่ จะบอกว่าถงเซินที่อายุยี่สิบเนี่ยนะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่พรสวรรค์อย่างไอเด็กนี้นะปล่อยไว้ไม่ได้ ถ้าไม่ฆ่าวันนี้วันหน้าก็คงไม่มีโอกาสแล้ว ฮะ หมายความว่ายังไงนะ มารแฝงจิงกัง ร่วมมือกันฆ่ามันสิ โอ้โห สมกับเป็นถงเสินเลยนะเนี่ย สภาพของมารแฝงนั้นเกือบจะเป็นร่างสมบูรณ์แล้ว รับนี่ไปกินซะไปตาย เฮ้ย หมอบหลง เอื้อ เออ ต่อกรในหมัดเดียว เขาบรรลุไปด้วยสายพละกำลังแล้วงั้นเหรอเนี่ย เอ้ย บ้าเอ๋ย ไอเด็กนี้มันร้ายกาจกว่าที่เราคิดอีก เอ้ย ท่านเองก็อย่ามัวยืนนิ่งอยู่สิ ถ้าเราไม่ลงมือแล้วก็พวกเราสองคนคงไปอยู่ในรากมะม่วงแน่นอน เออเอิมก็ได้ เอาเด็กๆ เตรียมตัวให้พร้อม ให้คนหัวปังได้เห็นความยิ่งใหญ่ของวิชาของพวกเราสักหน่อย ครับผมครับผมนายจ้าได้เลย ติดต่อผืนฝา เทพมหาโลหิต ฮ่าฮ่าฮ่าดูเอาไว้สิ นี่แหละคือการอัญเชิญอสูรที่แท้จริง สิ่งที่พวกแกอัญเชิญมาได้นั้นมันเองก็เป็นแค่เศษเสี้ยวพลังวิญญาณบางๆ แต่ของฉันน่ะเป็นดวงจิตของเทพมารเลยนะ เฮ้อ อะไรกันเนี่ย อุตส่าห์ตั้งตารอนานสักขนาดนี้น่าผิดหวังชะมัดเลย เอ้ยแก เดินหนีไปหน่อย ทำให้โมโหมากเลยนะ ฆ่ามันให้ตาย เฮ้ย ฉันเองก็อีกคน วาลีล่วงหล่น โอ้โห เหมือนกับการต่อสู้ของเทพจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้อ ทำไมมันถึงยังไม่ตายอีกล่ะเนี่ย เฮ้อ มันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ซะสิ งั้นเอานี่ไป เอ้ย ฉันสัมผัสได้ถึงความอันตรายรีบหนีแล้ว สลายไปซะ เออ นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้นะ มันบรรลุสายพละกำลังไม่ใช่หรือไงกัน แต่ทำไมมันถึงใช้เวทได้ เอ้ย งั้นแกเองก็ไปถามพ่อมึงนู่นไป สองคนนี้ถึงแม้ว่าจะตื่นขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในขั้นที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้การตื่นขึ้นนั้นมีทั้งหมดเก้าขั้น พลังทุกขั้นนั้นห่างกันเหมือนมีฟ้ามากั้น ก่อนหน้านี้ฉันได้ซึมซับเม็ดพันธุ์เทพไปแล้วถึงสองเม็ด บวกกับการบำเพ็ญของไถซวนอีก เอ๋ยโถเอ๋ย บรรลุแล้วซึ่งขีดจำกัดของพละกำลังและเวท ต่อให้ไม่ใช้คัมภีร์ไถซวนก็ตาม แต่ก็ยังมีพลังแห่งการตื่นขั้นที่สามอยู่ เอ๋ย มหาเซียนผู้อาวุโสคนนี้ โปรดอภัยให้กับความที่ไม่รู้ด้วยเถอะ ฉันน่ะไม่เคยเหยียบมาเข้าในหัวปังเลย แต่ก็เห็นแก่ตบะของฉันที่ได้มาเถอะ ด้วยความยากลำบากนี้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ ฮะ ไว้ชีวิตงั้นเหรอ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย แกยังจำที่ฉันบอกได้หรือเปล่า เออเออเออไม่นะ ขอร้องละ ไม่
You're going down, you Sputnik! I've had it with these motherfucking dweebs on this motherfucking military base!